สำนักสเนี่ย รู้ใช่ไหม นี่ นี่เราจะ พาเดินชม ชุมชนนะ แถว สีลมนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรเห็นไหมมีรถไฟฟ้าด้วยตรงนู้น แต่ต่อข้างทางนี้มันเป็น ชุมชนเก่าที่เขาอยู่กันมานาน ไปดูนะก็เป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้อยู่หลังตึกยูไนเต็ดนะ แล้วก็ถ้าตรงไปก็จะ เป็นถนนสีลม นะก็จะเป็นชุมชนลักษณะแบบนี้ชุมชนเก่าๆนะครับ ถ้าดูแล้วก็น่าจะเป็น คนต่างจังหวัดนะเขามาอยู่กันนานแล้ว ผมว่า พอเราก็เห็นมานานแล้วเป็นสิบสิบปีนะ เนี่ยก็ลักษณะเหมือนเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านนะครับ น่าจะมีผู้นำด้วยนะมีลำโพงด้วย นี่ครับเป็นลักษณะ ตึกที่เห็น ข้างหน้าก็คือตึกยูไนเต็ด นะครับ อันนี้จะเป็นตอกซอกซอยเล็กๆนะ นี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไม่รู้ออกทางนี้รู้สึกว่าตอนนี้เรา เออเราจะเดินหลงออกมาแล้ว อ๋อรู้สึกว่าเราจะเข้ามาไหนนะเออนี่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 โอ้เนี่ย เนี่ยบอกเขาเนี่ย เข้าซอยนี้ฮะมาเข้าซอยนี้เมื่อกี้เราไปผิดตรงนี้ ครับก็คือ จะเป็นชุมชนตรงนี้นะ นี่ครับ ก็จะ ออกทะลุ นี่เราก็เดินไปตามซอกนะว่ามันไปทางไหนนะครับ อ๋อก็จะเป็นตอกซอกซอยเนาะแล้วเขาบอกว่า <laughs> ซอยตรงนี้ ใช่ใช่ออกตรงนี้ฮะ อ๋อโอเค นี้เราจะ <laughs> ตอนนี้เราก็ไม่รู้หลงก็เดินไปเรื่อยนะ อ๋อเขาบอกให้เดินตามทางนะ ทางไหนวะ เฮ้ยทางทางนี้เปล่าวะ เราก็หลงหลงงงงเลยนะ อ๋อมันจะเป็นตอกซอกซอยลักษณะนี้ โอ้โหนี่เป็นตอกเล็กๆนะ อ๋อถึงแล้วครับ โอ้โหอยู่ตรงนี้เองครับ นี่ฮะเราออกทะลุตรงนี้แล้ว เป็นคลองอ๋อ แล้วแล้วเราก็ออกมาทะลุเส้นแล้วนี่เส้นพิพัฒน์ใช่ไหม ข้างธนาคารกรุงเทพนะครับเราก็ออกมาถึงเส้นนี้จนได้ โอ้นี่ตอนแรกเราก็รู้ว่าเราหลงนะไม่หลงนะ ชุมชน นี่เรามาถึงตรงนี้แล้วครับ และแล้วเราก็ มาถึงตรงนี้ครับ ธนาคารกรุงเทพ อันนี้ซอยพิพัฒน์นะ โอเค ครับธนาคารกรุงเทพ ที่เห็นสีลมนะครับที่นี่ เราก็ข้ามมาที่ธนาคารกรุงเทพแล้วนะฮะ ครับ แต่ว่า โอ้โห นี่นะครับ <coughs> ถนนสีลมนะครับ มีรถไฟฟ้าอีกแล้ว กรุงเทพครับ